ตามคนไปช่วย เมื่อเดือนที่แล้ว มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ห้วยเล็กๆแห่งหนึ่งเลยหมู่บ้านผมไปไม่ไกลนัก เป็นคดีสุดโหด หญิงสาวถูกฆ่าตายในสภาพเปลือยแล้วนำมานั่งเผายางไหม้เกรียมเป็นตอตะโก ช่วงแรกๆที่เหตุการณ์เกิดขึ้นผมเองก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก รู้จากชาวบ้านเขาเล่าปากต่อปากแล้วก็ผ่านหูไปเท่านั้น กระทั่งผมนำเรื่องนี้ไปคุยกับลุงบุญสมในวันหนึ่งจึงทำให้ผมหูผึ่งสนใจเรื่องคดีฆาตกรรมคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ก็ศพที่ถูกเผาจนเกรียมนะลุงบุญสมไปเจอก่อนใครและเป็นการเจอในแบบที่แปลกด้วย ทำเอาแกขนลุกขนชันยามเมื่อเล่าเรื่องนี้ ลุงบุญสมเล่าว่า คืนนั้นฝนครึ้มมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วก็ตกไม่ขาดสายจนกระทั่งดึกก็ยังไม่หยุด ฝนไปหยุดตกเอาเมื่อเที่ยงคืน ซึ่งตอนนั้นลุงบุญสมก็หายง่วงแล้วเพราะหลับยาวมาตั้งแต่หัวค่ำ นอนไม่หลับจึงคิดจะออกไปหาปลาหากบเสียหน่อย เพราะฝนตกหนักอย่างนี้บางทีอาจจะมีปลาตะเกียกตะกายออกมาตามห้วยตามหนองบางก็ได้ ตกลงใจอย่างนั้นก็คว้าเอาแบตเตอรี่คู่เชฟที่ห้อยอยู่ข้างฝา ลุงบุญสมบอกว่า คืนนั้นหม้อแบตเตอรี่ของแกค่อนข้างจะไฟอ่อนไปหน่อยเพราะไม่ได้ชาร์จไว้ แสงริบหรี่แต่ก็พอมองเห็นทาง พอเตรียมข้าวของเรียบร้อยแล้วแกก็ออกจากบ้านฝ่าสายฝนที่ตกปล่อยๆมุ่งหน้าออกไปยังห้วยสายหนึ่งที่อยู่เหนือหมู่บ้านไม่ไกลนัก ฝนที่ตกค่อนข้างหนักทำให้น้ำในห้วยเอ่อล้นขึ้นมาสูงมากทีเดียว มีปลาแถกขึ้นมาจากลำห้วยหลายตัวพวกมันแถกไปตามพื้นดินที่มีน้ำไหลรินไม่ขาดสาย ลุงบุญสมแทงปลาด้วยฉมวกไปเรื่อยๆ เดินเลาะไปตามห้วยสายยาวกระทั่งห่างจากหมู่บ้านออกมาไกล ระหว่างนั้นก็มีเพื่อนบ้านหลายคนที่ออกมาหาปลาเช่นเดียวกันเห็นไฟหม้อแบตเตอรี่ส่องสว่างเป็นลำหลายที ช่วงหนึ่งขณะที่กำลังก้มๆเงยๆส่องไฟหาปลาริมห้วย ท่ามกลางความเงียบกริบของดึกคืนนั้นพลันแกก็ได้ยินเสียงเรียกของผู้หญิง ลุงลุง ลุงจ๋า รีบไปช่วยฉันหน่อยเถอะเร็วเข้า ลุงบุญสมบอกว่า เสียงนั้นดังไม่ชัดนักมันแผ่วเบาคล้ายดังมาจากที่ไกลๆอย่างนั้นล่ะ เสียงเรียกนั้นเล่นเอาแกชะงักเงยหน้าจากริมห้วยได้ก็กราดไฟไปรอบตัวเพื่อหาที่มาของเสียง ใคร ใครเรียกข้าวะ แกตะโกนออกมาแล้วกราดไฟไปทั่วแล้วก็หาต้นตอของเสียงไม่เจอ รอบกายของแกมีแม็กไม้ขึ้นเป็นเงาตะคุ่มอยู่ท่ามกลางความมืดมิด เมื่อกราดไฟเหลืองริบหรี่เพราะแบตเตอรี่ค่อนข้างอ่อนเห็นเงาดำตะคุ่มของหมู่ไม้พอลางๆลุงบุญสมยืนงงอยู่นานนึกถามตัวเองว่าหูแว่วหรือหูฝาดไปหรือเปล่ากับเสียงเรียกเมื่อครู่ ไม่แน่นอน แกบอกตัวเองอย่างนั้น เสียงของผู้หญิงที่เรียกแกเมื่อครู่แม้แต่จะดังแผ่วๆแต่ก็ได้ยินชัดเจน เพราะรอบกายขนาดนี้มันเงียบสงัดไม่มีเสียงอื่นใดรบกวนนอกจากเสียงหรีดดิ่งเรไรอันเป็นปกติวิสัยของยามค่ำคืน ลุง ลุง ลุงจ๋า รีบไปช่วยฉันหน่อย เร็วเข้า เสียงของผู้หญิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นเรียกแกอย่างแน่นอนลุงบุญสมมั่นใจ แกส่ายหน้าเลิกลักส่องไฟแบตเตอรี่กาดไปรอบกายอย่างแปลกใจและคนตกใจ ใครเรียกวะข้ามองไม่เห็นเลยจะให้ไปช่วยอะไรกัน ลุงบุญสมร้องตะโกนขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัด ฉันอยู่นี่ลุง รีบไปช่วยฉันหน่อย มีเสียงแว่วมาจากริมห้วยใกล้ๆแก ลุงบุญสมกาดไฟไปยังต้นเสียงทันที แกต้องเขม้นสายตามองเพราะภาพที่ปรากฏนั้นมันค่อนข้างจะรางเลือนอีกทั้งไฟจากหม้อแบตเตอรี่ของแกมันก็อ่อนแสงลงเต็มทีเพราะไฟจวนเจียนจะหมดอยู่แล้ว แม้ภาพตรงหน้าที่ไฟจับอยู่นั้นจะเลือนรางแต่ลุงบุญสมก็เห็นชัดว่าที่ปรากฏต่อสายตาของแกนั้นเป็นร่างขาวโพลนของผู้หญิงคนหนึ่งร่างนั้นเปลือยทั้งร่าง ยืนนิ่งจ้องมาที่แกพลางส่งเสียงเรียกตลอดเสียงแว่วนั้นดังกลบความเงียบสงัด ไปช่วยฉันหน่อยลุงเร็วเข้า น้ำเสียงนั้นเร่งเร้าดูร้อนรน ลุงบุญสมเล่าว่าตอนนั้นเล่นเอาแกตะลึงไปเลยเมื่อจู่ๆก็มีผู้หญิงมายืนเปลือยกายเสื้อผ้าท่ามกลางความมืดยามดึกอย่างนี้ แกจ้องภาพนั้นแทบตาถลนเพราะไม่แน่ใจว่าภาพที่ปรากฏตรงหน้ามันจะเป็นความจริง แต่จ้องยังไงแกก็ยังเห็นภาพเดิมอยู่อย่างนั้น หญิงสาวเปลือยกายทั้งร่างยืนขาวโพลนโดยมีไฟแบตเตอรี่ของแกจับร่างนั้นอยู่ เพียงครู่ ลุงบุญสมก็เห็นร่างของหญิงสาวออกเดินลับหายไปทางพุ่มไม้ไกลๆ ก่อนจะเดินลับไปแกก็ได้ยินเสียงเรียกอยู่นั่นล่ะว่าให้รีบไปช่วยหน่อยเดี๋ยวจะไม่ทัน ตอนนั้นลุงบุญสมงุนงงจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่เข้าใจว่าที่ตนเองเห็นเมื่อครู่มันเป็นคนหรือเปรตกันแน่ ถ้าเป็นคนใครมันจะบ้ามายืนแก้ผ้ากลางดึกแบบนี้ อีกใจหนึ่งก็ไพ่คิดไปว่า หรือจะเป็นแม่ไม้ผัวเผลอแถวนี้ออกมาแก้ผ้ายืนให้ท่าเพื่อหาชายชู้ไปเชยชมดับอารมณ์รักยามดึก เล่นเอาแกสยิวเมื่อนึกไปอย่างนั้นอารมณ์เขือกเริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัวเมื่อครู่ เอาวะเป็นไงเป็นกัน แกบอกกับตัวเองก่อนจะรีบสาวเท้าเดินตามร่างขาวโพลนเมื่อครู่ที่หายลับไปทางพุ่มไม้เตี้ยๆริมห้วยสายนั้น ไฟแบตเตอรี่กาตามร่างที่เห็นวับๆแวมๆในเงามืด เห็นชัดว่าร่างนั้นคล้ายกับอ้อยอิงรอแกให้เดินตาม นั่นยิ่งเป็นการกระตุ้นเร้าให้ลุงบุญสมให้สาวเท้าติดตามด้วยความสนใจใคร่รู้ เดินเลาะริมห้วยตามเงาร่างของผู้หญิงคนนั้นมาได้เพียงครู่ลุงบุญสมก็ต้องชะงักอีกครั้งเมื่อจู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้อย่างหนึ่งลอยมาตามลม มันเป็นกลิ่นเหม็นเหินเหมือนกับเนื้อไหม้ แกยืนสูดกลิ่นประหลาดอยู่ชั่วขณะด้วยความสงสัยและตัดสินใจออกเดินต่อตามร่างของหญิงคนนั้นที่หายลับไปทางพุ่มไม้เตี้ยๆริมห้วย ยิ่งสาวเท้าใกล้เข้าไปกลิ่นเหม็นไหม้ที่ชวนขึ้นอาเจียนนั้นก็ยิ่งรุนแรงขึ้น กระทั่งลุงบุญสมสาวเท้าไปอีกไม่กี่ก้าว แกก็เห็นกองไฟกองใหญ่ที่คุชนเริ่มจะมอดแต่ก็ยังมีถ่านแดงคุอยู่ ใครมาก่อไฟอยู่ที่ริมห้วยอย่างนี้แกนึกถามตัวเองอีกครั้งก่อไฟไว้ทำไมดึกดื่นเที่ยงคืน เมื่อแกเดินเข้าไปใกล้กองไฟนั้นลุงบุญสมก็แน่ใจว่า กลิ่นเหม็นไหม้คล้ายเนื้อไหม้นั้นมันต้องมาจากกองไฟกองนี้อย่างแน่นอน แต่แล้วลุงบุญสมก็ต้องตกตะลึงหัวใจแทบวาย เพราะท่ามกลางถ่านไฟแดงที่คุก้านั้น มีร่างหนึ่งงอก่องอขิงดำเป็นตอตะโกอยู่บางส่วนยังไม่ถูกไฟไหม้ปรากฏให้เห็นอยู่ โดยเฉพาะส่วนขาที่พ้นกองไฟยังเห็นเป็นขามนุษย์อย่างชัดเจน ที่เผาอยู่นั้นมันคนชัดๆลุงบุญสมถึงกับตาเหลือก พระ ผี ผีหลอกกูโว้ยช่วยด้วยช่วยด้วย แกแหกปากร้องลั่นด้วยความตกใจก่อนจะเผ่นออกจากบริเวณนั้นทันที ข้องที่มีปลาหนักอึงที่สะพายอยู่บนไหล่ถูกแกสลัดทิ้งอย่างไม่ใยดีแบตเตอรี่ในมือก็ถูกเขวี้ยงไปคนละทาง แกออกวิ่งมุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านด้วยความตกใจสุดขีด กระทั่งมาถึงบ้านตัวเองเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลูกเมียของแกต่างตกอกตกใจเมื่อเห็นลุงบุญสมตาลีตาเหลือกกลับมาอย่างนั้น กว่าจะเค้นถามเรื่องราวจากแกได้ก็เป็นนานเพราะแกช็อกกับภาพที่ปรากฏต่อหน้าเมื่อครู่ รุ่งเช้า ลุงบุญสมจึงไปบอกกับกำนันและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจออกไปพิสูจน์ ชัดเจนเลยเป็นศพคนจริงๆที่ถูกเผาอยู่ตรงนั้นเป็นผู้หญิงเจ้าหน้าที่บอกอย่างนั้น คงจะถูกฆ่าจากที่อื่นก่อนจะนำมาเผาทำลายบริเวณนี้ นึกว่าแม่ไม้มาให้ท่ากู ที่แท้ก็ผีแม่ไม้ว่ะหมดอารมณ์เลย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ตามคนไปช่วย ผีกับรถ ดิฉันซื้อรถยนต์ใหม่เอี่ยมคันหนึ่งเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ เป็นรถยี่ห้อโก้หรูเป็นที่นิยมในหมู่เศรษฐีมั่งมีทั้งหลาย สีสันของมันก็สะดุดตางดงามยิ่งนัก ก่อนจะนำรถออกจากอู่ดิฉันก็ได้วิ่งเต้นหาฤกษ์ยาม แต่ครั้งถึงเวลาเข้าจริงรถยังไม่พร้อมจะออกได้ต้องเลื่อนเวลาไปอีก คราวนี้ดิฉันใจร้อนไม่รอหาฤกษ์ใหม่ปุ๊บปั๊บไปเอาออกเลยแล้วก็ออกวิ่งฉายโดยไม่คิดถึงจะให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านนั่งหรือเจิมอย่างที่ปกตินิยมทำกัน เพียง3 วันหลังจากออกอู่มา ดิฉันถูกรถชนขณะขับอยู่เองดีๆไม่มีท่าทีจะชนเลย ดิฉันเสียดายใจแทบขาดรีบเอาเข้าโรงซ่อม ออกมาแล่นได้ไม่เท่าไหร่ คราวนี้ไปจอดไว้ในที่แห่งหนึ่งซึ่งกำลังมีงานและดิฉันเป็นแขกได้รับเชิญคนหนึ่งในงานนั้น กลับออกมา ดิฉันแทบเป็นลมเพราะปรากฏว่า คนขับรถของผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ถอยรถมาชนรถของดิฉันซึ่งจอดแอบอยู่ดีๆบู้ไปทั้งแถบ ถึงจะไม่ต้องเสียเงินค่าซ่อมเองแต่ก็ทำลายจิตใจดิฉันมาก รอยถูกชนลบหายไปเสียสนิทก็จริงแต่จิตใจแลเห็นมันอยู่เรื่อยและน่าเสียดายอย่างยิ่ง เพื่อนฝูงเมื่อได้ทราบข่าวไม่น่าเป็นไปได้นี้เข้ามาพากันแนะนำให้ดิฉันนำไปเจิมเสียและได้ไปหาพระรูปหนึ่งที่ต่างจังหวัด ถ้าหากเอ่ยนามของท่านก็จะรู้จักกันดี แต่จากคราวเคราะห์ไม่ดีของดิฉันหรืออย่างไรก็ไม่แน่ พระรูปนั้นกำลังอาพาธจะเดินเหินไม่มีเรี่ยวแรง แต่ท่านก็มีน้ำใจเสกแป้งให้ และให้พระลูกศิษย์ไปเจิมให้แทนพร้อมทั้งปิดทองเสียอาราม บอกตามตรง เมื่อไม่ได้พระองค์ที่ตั้งใจมาดิฉันก็เสียใจเสียแล้วแม้ท่านจะรับรองว่าลูกศิษย์ของท่านทำให้ก็ได้ผลเหมือนกัน ใจของดิฉันก็ไม่ยอมเชื่อตาม นึกอยู่แต่ว่าไม่ได้ผล ไม่เชื่อ คงจะไม่ใช่เพราะความไม่เชื่อนี้แน่แต่ต้องเป็นเพราะเหตุอื่นแน่ ที่พอต่อมาไม่ถึง2 อาทิตย์ รถดิฉันก็ถูกชนอีก เป็นการข้ามถนนมาชนกัน ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆแต่ก็เป็นไปได้ ดิฉันโมโหเสียจนแทบไม่อยากจะเก็บไว้อยากจะขายไปเสียให้พ้นๆทีเดียว แต่พอดีพบเพื่อนคนหนึ่งนำไปหาพระอีกรูปหนึ่ง เล่าให้ท่านฟังเสียคร่าวๆว่า รถคันนี้แย่มาก เอาแต่ถูกชนเดี๋ยวเป้งเดี๋ยวเป้งอยู่เรื่อยมาจนจะนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ขอให้ท่านขึ้นไปนั่งให้หายซวยสักที ท่านรับนิมนต์ขึ้นไปนั่ง ขับไปสักพักก็นำท่านกลับไปส่งวัด พระเอกของดิฉันเป็นผู้ขับเขาเล่าว่า ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเขารู้สึกร้อนแทบจะเป็นจะตายเวลาที่ขับรถให้ท่านองค์นั้นนั่ง ทั้งๆที่ปกติเขาไม่ได้เป็นคนขี้ร้อนเลย เมื่อลงจากรถแล้วท่านยังเป่าหัวให้เขาและเป่าหัวให้ดิฉันด้วย เราพยายามจะถามท่านว่ามีอะไรอยู่ในรถ ท่านไม่ตอบ ถึงจุดนี้ท่านก็เลยบอกว่า ของที่ใหม่เอี่ยมนั้นไม่จำเป็นจะต้องไม่มีอะไรเสมอไปมีได้อย่างสบายด้วยกันทั้งนั้น ท่านเล่าให้ฟังถึงที่วัดหนึ่ง ในหัวเมืองไกล เขาถวายมีดโกนผมคมกริบใหม่เอี่ยมยี่ห้อดีไปหนึ่งอัน พอใช้ครั้งแรก พระองค์เริ่มใช้ก็ถูกบาดเลือดหยด พระองค์ต่อๆไปที่ใช้ในวันเดียวกันไม่เป็นไร และทุกครั้งพอถึงวันโกนทีไร พระองค์แรกที่ใช้มีดโกนจะต้องเลือดไหลมากบ้างน้อยบ้างไปตามเรื่อง องค์ต่อๆไปจึงจะเรียบร้อยปลอดภัย ท่านว่าเป็นเช่นนั้นเรื่อยมา หลายต่อหลายครั้ง ท่านทนไม่ได้จึงได้จัดการเสีย เรามาทราบว่าจัดการนั้นหมายถึงอะไรแต่ก็เข้าใจได้ว่า หมายถึงใช้เวทมนต์คาถาช่วยให้กลายเป็นมีดไม่เป็นอันตราย ต่อจากนั้นจนบัดนี้ก็เรียบร้อยดีไม่ได้กินเลือดใครอีกเลย ท่านลงท้ายย้ำว่า เป็นมีดโกนใหม่เอี่ยมจริงๆแต่นั่นแหละใครจะรู้ว่ามีอะไรติดตามมาจากโรงงานบ้าง คงจะด้วยเหตุนี้เอง ที่เวลาซื้อรถใหม่ จึงต้องให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านนั่งเสียก่อนเจิมเสียก่อน จะย้อนกล่าวถึงรถคันหรูของดิฉัน ตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ไม่ได้กระทบกระทั่งกับอะไรอีกเลย บางทีน่าจะทับเด็กตายสัก 2-3 คนก็ยังไม่ทับ บางทีน่าจะประสานงานกับรถคันอื่นก็ยังหลบพ้นมาได้ ดิฉันเชื่อมั่นทีเดียวว่าเป็นอำนาจพระพุทธคุณที่พระรูปนั้น ท่านนำมาใช้กับสิ่งที่เป็นต้นเหตุของการถูกชนจนกระทั่งเขาพ่ายแพ้หนีหายไปไม่อาจชักพาให้รถของดิฉันถูกชนได้อีกเลยดิฉันเลยเชื่อถืออย่างยิ่ง และอยากจะนำให้ใครๆเชื่อตามไปด้วยว่า ก่อนจะนำรถออกจากอู่หรือนำออกมาแล้ว ควรอย่างยิ่ง จะได้นิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านเก่งๆไปเจอไม่เสีย หรือนิมนต์ให้ท่านนั่งด้วยเลย ไกลๆสักหน่อยก็จะคุ้มภัยได้ดีอย่างยิ่ง ไม่ต้องแทบจะเป็นบ้าตายเพราะความเสียดายของดิฉัน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ